สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ วันนี้หิมะก็เริ่มละลายแล้วค่ะทุกคน ต้อจะไปบ้านสวนกับโทมัสนะคะ วันนี้เพราะว่าโทมัสจะไปทำธุระที่บ้านสวน ต้อก็เคยต้อก็เลยขอติดรถไปด้วยนะคะ เพื่อจะไปดูว่าบ้านสวนเป็นยังไงมั่ง ต้อไม่ได้ไปนานแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอพาทุกคนไปชมบ้านสวนก่อนนะคะ เราไปเที่ยวบ้านสวนด้วยกันค่ะวันนี้ค่ะ ช่วงนี้เขาก็ปล่อยวัวออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า ดูค่ะ วัวก็เริ่มออกมาข้างนอกได้แล้วนะคะ เพราะว่าหิมะเริ่มละลายแล้วค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศชนบทของสวีเดนช่วงนี้ใกล้จะเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ทุกคน ฤดูใบไม้ผลิเรากำลังมาแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นช่วงดอกไม้ออกมา ต้อก็จะออกข้างนอกแทบจะไม่ได้แล้วนะคะ อีกหน่อยก็ต้องนั่งอยู่ในบ้านอีกแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ ฟ้าครึ้มครึ้มไม่มีแสงแดดจ้า ชาวไร่ชาวนาก็เริ่มไถนาแล้วนะคะ ทุกคนไถนาหุดนาเพื่อจะหว่านข้าวหว่านพืชผักแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าใกล้แล้วค่ะ เตรียมหว่านพืชหว่านผักปลูกข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะทุกคน ก็มาดูต้นลับนะคะ ต้นลับที่ต้อยังไม่ได้ถอนออกจากปีปีที่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ต้อจะมาดูว่าเขาจะเขาจะแตกแขนงใหม่ไหม เราต้องมาดูนะคะ เพราะว่าธรรมดาเขาต้อจะลองทดลองดูนะคะ เพราะว่าน้ำมันท่วมเยอะ แต่ตรงนี้ถ้าถ้าเขาไม่ตายเขาจะแตกแขนงใหม่ไหม เราต้องดูช่วงหน้าใบไม้ผลินะคะ ทุกคน เพราะว่าธรรมดานี่จริงๆแล้วตามที่เขาปลูกไว้อะเขาจะแตกแขนงใหม่อีกทีนะคะ ต้อไม่ได้เอาอะไรกลบไว้ ถ้าเอากลบมันน่าจะได้ แต่ถ้าไม่กลบมันก็ไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม ต้นที่เขาไม่เน่าอ่ะ มันมีแขนงขึ้นมานะคะ ทุกคน มันมีแขนงขึ้นมา แต่พอดีอ่าพอดีมีกวางน้อยมาหาเลาะกินจ้ะค่ะ ทุกคน นี่ยังมีหลักฐานอยู่เลยเนี่ยค่ะ ยังมีหลักฐานอยู่เลย พวกกวางน้อยมาหากินนะคะ ไปค่ะ ต้อจะพาทุกคนไปดูบ้านหลังนั้น เพราะว่าสามีต้อเขาจะมา เขาจะมาอ่ารื้อครัวรื้อครัวออกแล้วก็ทำครัวใหม่นะคะ เราไปดูกันจ้ะ ดูบรรยากาศหิมะก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้ละลายยังไม่หมดนะคะ ละลายยังไม่หมด ขาวๆบ้านหลังโน้นก็ยังละลายไม่หมดนะคะ ก็ยังมีเป็นบางจุดที่ยังละลายไม่หมด แต่ส่วนมากก็ละลายก็จะหมดแล้วนะคะ ทุกคน หลังจากนี้ก็จะ ออกนอกบ้านพาทุกคนมาเที่ยวบรรยากาศตามบ้านสวนหรือตาม ที่ต่างๆได้แล้วนะคะ ทุกคนอีกหน่อยเราก็จะเก็บ ผักป่ากันแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า เราก็จะเก็บผักป่ากันแล้วนะ อีกหน่อยนะรออีกอึดใจหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ไปดูอ่า ข้างในกันที่เราจะ ทำครัวกันนะคะ เราจะทำครัวกันบ้านหลังนี้เราก็จะมา ทำเป็นบ้านพักร้อนของเรานะคะ
Ja, det är det. Ja. Ja, tre och fyrtio, jag kan, jag ska mäta.
นี่ค่ะเราจะเปลี่ยนครัว ครัวเก่านะคะ เราจะทำเป็นครัวใหม่ เปลี่ยนครัว
Ja.
ตรงนี้ต้ออยากเก็บไว้นะคะ
Oj.
เพราะว่า เราจะ
Två tio plus...
มันเป็น
Uh,
เราสามารถ ก่อไฟตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะย่างปิ้งตรงนี้ได้ แล้วก็จะทำกับข้าวตรงนี้ได้
plus uh, ja, hundrafyrtio, eller tre och femtio då.
ตรงนี้ก็เป็นแบบรุ่น ใหม่แต่นี้ก็รุ่น เก่าก็อยากเก็บไว้ตัวนี้อยากเก็บไว้นะคะ เพราะว่า เราจะเอาไว้เป็นถ้าก่อไฟตรงนี้มันความ ร้อนจะออกมาช่วยได้เยอะมาก
Om du, om du har
สามี ก็กำลังจะ
vedspisen och diskbänken där. Ja. Och så den yttervägga där till dit är ungefär tre och femtio ungefär.
เป็นบ้านพี่ชายของแม่ย่านะคะ เขาเสียไปแล้วเราก็จะมาปรับปรุงตรงนี้อยู่กันจ้ะ
Och pussla.
ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นห้องนอนข้างบนนะคะ ก็ ตรงนี้จะเป็นวิวมองออกไปข้างนอกจะเป็นวิวสวยนะคะ ทุกคน เป็นวิวสวยงามมากนะคะ มองออกไปข้างนอก นี่ค่ะ เราต้องมาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ปรับปรุงแต่งอยู่นะคะ นี่ค่ะ น้ำคลอง คลองแสนแสบของเรานะคะ ทุกคนจ๋าตรงนี้ ที่สามีต้อเขาขุดคลองไม้นะจ๊ะขุดคลองให้มันเป็นน้ำไหลไส้ทอนะจ๊ะ ใส่ท่อตรงนี้ แล้วมุมนี้นะจ๊ะมุมนี้ มุมตรงนี้สามีสิมาไถให้ต้อว่าในหลับเนาะปีนี้เนาะจ้ะเพราะว่าอ่าตรงเก่าน่ะ ที่เก่าต้อบอกว่าต้อ ขี้ข้านอันเก็บหญ้าไหมค่ะต้อสิมาว่านมองนี่แบบว่านทิมๆไว้เลยเนาะค่ะ เพิ่นสิให้เพิ่นไอ้ให้หมู่เพิ่นเอารถมาไถให้ แล้วสิว่านทิ่มไว้ให้มันเกิดเองแบบธรรมชาตินะคะพี่น้อง น้ำคลองตัวนี้มันก็สิไหลตลอดปีไหมตรงเนี้ย บางที่ต้อก็สิได้ ตักน้ำขึ้นตรงนี้ จักน้อยนะฝนมาน้ำตรงนี้มันสิหลายเนาะค่ะหลายขึ้นมาแบบว่าขึ้นขึ้นมาหลายกว่านี้เนาะจ้ะ ต้อก็สิได้ตักน้ำห้องนี้หดคันบ่หดกับบ้านทิมเลย เอาไหนผักลับนะคะ ปีที่แล้วบ้านไว้บ่ได้กินเลยค่ะพี่น้อง กลับไปเมืองไทยกลับมาแก้เบิดเลยค่ะ นี่ค่ะพี่อามีต่อผลมาใส่ทอนี่ไหมเนาะ ใส่ทอไม้ให้มันไหล ถ้าสั้นถนนสิขาดนะคะพี่น้องตะกี้บ่ทันได้ใส่ทอดีปานใดถนนมันขาด นี่ค่ะ ขนาดนี้มันยังเสาะอยู่นี่ เสาะเสาะทางเลย ถนนเส้นนี้เฮ็ดขึ้นไปหันค่ะที่ต่อกับสามีขี่ไปขึ้นเขาตรงนั้นที่ต้น ที่ตัดป่าตรงนั้น จากน้อยก็จะได้มาปลูกต้นไม้ต่อค่ะ เพราะว่าปลูกบ่ทันได้แล้วนะคะ พี่น้องปลูกบ่ทันได้แล้ว นี่ค่ะน้ำมันก็สิไหลมานี่นะจ๊ะ เขตแดนอยู่ตรงนี้ เขตแดนกับยุคล้องนี่พอดีนะจ๊ะนี่ก็ นี่ต้องให้ดูบรรยากาศนะคะ คือมุมสามเหลี่ยมนี่แหละค่ะ มุมสามเหลี่ยมเนี่ยต่อแฟนต่อสิให้รถเพิ่นมาไถแล้วต่อสิจับในวะลับว่านเลยค่ะ ทั้งลับทั้งผักซีทั้งหยังต่อสิว่านถิ่มๆไว้ตรงนี้ให้มันเกิดเองนะคะ ได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังเพราะว่า ต่อสิว่านให้มันเกิดเองธรรมชาติบ่ต้องมาดูแลนะคะ พี่น้องไม่ต้องมาดูแลเพราะว่าต่อบ่มีเวลาสิมาดูแลดอกเพราะว่า จักน้อยก็สิเก็บเห็ดแล้วเนาะค่ะ อีกหน่อยก็ซัวผักใหญ่ผักหยังก็ได้เก็บเห็ดไหมคะพี่น้องก็เลยบ่มีเวลาดูแล ต่อสังเกตได้ว่าตอนที่ต่อปลูกอยู่หมองทางหนานผักพุ่นน่ะ กะ บ่ได้มากินคือเก่าค่ะพี่น้อง ขนาดผักซีนะก็ได้แก้ถิ่มซื่อๆเพราะว่าถึงเวลา ถึงเวลาใบผักงาม ผักโตผักใหญ่ต่อกับข้าวป้าเก็บแต่เห็ดบ่ได้มานี่ก็แค่ให้สามี เอาไปให้กินมั่งนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ แต่ครั้งนี้ต่อก็สิจับวาดนี่เลย แต่สามีมาก็สิให้เพิ่นเก็บไปให้เลยนะนะคะพี่น้อง ที่ต่อพาไปดูอันต้นลับหันคิดว่ามันสิแตกแหนงอีกอยู่เนาะค่ะที่ที่มันเป็นตอเป็นตอมันสิแตกแหนงขึ้นอยู่คันฤดูใบไม้ อ่าผลิขึ้นมาเนาะค่ะ ก็พาทุกคนเที่ยวดูธรรมชาตินะคะ เที่ยวดูธรรมชาติ บรรยากาศบ้านสวนหิมะก็ละลายใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคนเป็นบางจุดที่ยังไม่ละลายนะคะ เพราะว่ามันสิอยู่หมอง ลมหมองเย็นเนาะค่ะมันก็เลยบ่ละลายตรงตรงไหน อยู่ที่โล่งๆก็ละลายหมดแล้วค่ะ ฟ้าก็ยังครึ้มๆอยู่เนาะค่ะ ถามว่ามีแสงแดดให้เห็นบ่มันแทบสิบ่มีนะคะ พี่น้องช่วงถ้าหน้าหนาวหาแดดบ่เคยเจอนะคะ หาแดดบ่เคยเจอแต่ถ้าหน้าร้อนก็ดวงอาทิตย์ตกเที่ยงคืนละค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นว่าอยากเห็นบ่ที่แบบว่าไม่เคยมืดบ่เคยค่ำดวงอาทิตย์ตกเที่ยงคืนน่ะ ก็คือสวีเดนเฮานี่แหละค่ะ แต่ว่าหน้าหนาวไม่เคยมีดวงอาทิตย์เลยค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ต้อก็สิบ่ได้เฮ็ดหลายดอกเนาะจ้าพี่น้อง ต้อกับสิพาทุกคนมาดูบรรยากาศบ้านสวนนะคะ มาดูบรรยากาศบ้านสวน ชมบรรยากาศนอกบ้านจักหน้อยก่อนอ่าใบไม้สิออกดอกไม้สิออก หลังจากดอกไม้ออกต้อก็สินั่งอยู่ในบ้านก็สิออกนอกบ้านบ่ค่อยได้คือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นอ่าภูมิแพ้เกสรดอกไม้เนาะค่ะ ถึงกับป่วยเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ต้อกะมาเบิ่งอ่าผักกูดก็จะสิเกิดคือว่าเกิดบุค่ะเพราะว่าต้อเปิดปลูกอยู่ริมคลองนี่เนาะค่ะ ริมคลองนี้ก็คงสิบ่มาปลูกอีกดอกจ้ะถ้ามันแผ่มันมันกำจัดยากนะคะเพราะว่าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่กำจัดมากได้ยากนะคะ ถ้าถ้าเขาแพ้นะคะก็ให้เขาเกิดอยู่ตรงป่าอื่นดีกว่าที่เขาไปหาเก็บเอามันก็ได้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ถ้าว่าอ่าถ้าย้ายมาอยู่นี่ก็ให้มันเป็นสวนผักธรรมชาติเนาะค่ะก็สิได้วิ่งมาเก็บแหน่ถ้าจะอยากใส่แกงส้มเนาะค่ะเฮ็ดแกงส้มก็แซ่บดีนะคะ กินกับน้ำพริกก็อร่อยเนาะค่ะ โอเคนะคะ สามีก็ไปหายาแล้วเนาะค่ะมื้อนี้น้องซ้ายน้องซ้ายเพิ่นกลับมาแล้วก็อ่าน้องสะใภ้เพิ่นก็แวะมาค่ะ ต้อสิเว้าให้ฟังนะคะพี่น้อง มานี่ก็คือสิเพิ่นเอาแนวรถลากมานำคิดว่าเพิ่นสิมาเอาฟืนแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ต้อก็บ่ได้หวงดอกนะคะ แต่ก็หวงอยู่เนาะค่ะ เวลาบอกให้มาเฮ็ดซอยเพิ่นบ่มาเฮ็ดซอย แต่เวลามาเอาสิเพิ่นมาลักเอาไหมคะพี่น้อง เพิ่นมาลักเอาฟืนเฮาแหม เพิ่นร่วมหัวกับแม่นะคะพี่น้องร่วมหัวกับแม่ว่าให้มาเอาสิบังเอิญบังเอิญมื้อนี้ต้อกับสามีมาก็เลยมาเห็นจะๆเลยนะคะ พี่น้องมาเห็นเลยว่าเพิ่นเอารถมาใส่เอาฟืนเนาะค่ะทั้งๆที่เวลาเฮาบอกให้มาเฮ็ดซอยบอกว่าสิซื้อสิไปหาซื้อมาใส่ดอกแล้วก็บ่มาเฮ็ดซอยนะคะ แล้วก็เวลามาเอาก็บ่ขอเฮาแหมบ่ขอเฮาบ่ว่ามาลักอีกต่างหากคือไม่ชอบนะคะ ทุกคนคือไม่ชอบ การกระทำแบบนี้มันการกระทำเห็นแก่ตัวนะคะ ทั้งแม่ก็ไม่ยอมบอกเรานะคะ ถ้าถ้าเฮามาเจอจังซี่นะคะคันคันคันทุมัดบาจักหน่อยนี่แม่ก็เครียดให้ทุมัดไหมคะพี่น้อง คือหักลูกซ้ายล่าหลายจนจนบ่มื้นหูมื้นตาแหม จริงๆอ่ะเฮาก็บ่ได้ขี้ถี่ดอกแต่ค่ะ ถึงเวลามาเฮ็ดอ่ะมาเฮ็ดซอยแหน่บอกว่ามาตัดซอยแหน่จักนิดจักหน่อยมาซอยเฮ็ดแหน่ก็บ่มาเฮ็ดอะนะคันบอกมาเฮ็ดก็ว่ากูซื้อเอาดอกค่ะแหมอ่าคันบอกมาเฮ็ดซอยก็ว่ากูซื้อเอาดอกแต่ว่าคัน ขันยามเฮาบ่อยู่มาลักเอาแหมค่ะพี่น้องมันบ่ชอบแหมอันนี้เว้าตามตรงเลยเนาะค่ะพี่น้อง เสียบรรยากาศนิดหน่อยนะคะอุ้ยมีแสงแดดแล้วค่ะทุกคน <laughs> มีแสงแดดแล้วจ้า โอเคค่ะ ขอบ่นนิดหน่อยนะคะ ขอบ่นนิดหน่อย บ่นหลายอะ เอฟ ซี สิรำคาญเนาะค่ะ โอเคจ้ะแล้วต่อกะสีพา กันกลับบ้านแล้วเนาะค่ะพี่น้องฟ้ามืดครึ้มอากาศก็เย็นเย็น มื้อนี้อากาศหกองศานะคะ มื้อนี้หกองศา บ่ถึงกับหนาวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศบ้านสวนของเรา หิมะละลายใกล้หมดใกล้สิได้มาว่านในผักไว้เดี๋ยวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ใบไม้ดอกไม้กำลังจะออกแล้วนะคะทุกคน ใบไม้กำลังจะออกแล้ว เห็นแบบนี้ก็ดีใจแล้วเนาะจ้าเห็นแบบนี้ก็ดีใจอีกหน่อยดอกไม้ออกแล้วก็จะได้เก็บผักแล้วค่ะเก็บผักป่าแล้วพี่น้องขา เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ความสดชื่นกำลังมาหาแล้วค่ะ